กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือน กันยายน พ.ศ. 2567 วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใช้ไพ่ลักษมีออราเคิลของคุณอลิซาเบธเจนเซนมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครู ดังนั้นเวลานำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ รวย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  อาจารย์บียิปซีคลายใจ ขออนุญาตตัดไพ่ ครึ่งหนึ่งนะคะ แทนชาวลัคนาราศีพฤษภ และเลือกไพ่ ออกมาจำนวน10ใบ การเรียงไพ่ในวันนี้ เรียงตามตำแหน่งภพต่างๆค่ะท่านผู้ชม การเรียงไพ่ ตามตำแหน่งภพต่างๆนี้นะคะ อาจารย์บีซีคลายใจได้ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้นะคะได้รับการอบรมจาก ท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ มาค่ะเรามารับคำพยากรณ์กันนะคะท่านผู้ชมนะดูซิว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยประจำเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้โหใบแรกมาก็ดีเลิศมากเลยทีเดียวท่านผู้ชม ได้องค์พระแม่นะคะสุรัสวดี โอ้โห ไพ่สวยมากๆค่ะนะ ไพ่สวยหลายใบเลยท่านผู้ชม โอ้ไพ่สวยมาก มีองค์พระพิฆเนศอยู่ในดวงของคุณด้วยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ธรรมดาเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศ มีความอดทนที่สุด มีความวิริยะอุตสาหะ ดีเยี่ยมมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ติดเนื้อติดตัวคุณมาตั้งแต่คุณเกิดเลยทีเดียวนะคะนะสำหรับไพ่ใบแรกเลยนะคะ ได้ องค์พระแม่สุรสวดีนะคะ ในเดือน กันยายนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ให้มีความสบายจิตสบายใจให้มีความสุข และอย่าลืมนะ บอกตัวเองทุกครั้งว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยเจอวิบากกรรม เจอปัญหาชีวิตเนี่ยเยอะแยะมากมายในชีวิตจนลืมไปว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีสิทธิ์มีความสุขสำหรับท่านใดนะคะที่มีความสุขอยู่แล้วก็ยิ่งมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และสำหรับท่านใดที่ก่อนหน้านี้นะคะ ชีวิตเคยบัดซบมาอย่างไรก็ตาม วันนี้นะคะเป็นวันโชคดีวันหนึ่งนะคะ ของคุณที่คุณได้เข้ามารับชมคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจไพ่บอกเลยว่าชีวิตที่บัดซบนั้นนะคะ มันสลายหายไปแล้ว ต่อจากนี้ไปตัวคุณเองมีแต่ ความสุขนะคะ อย่าลืมนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีสิทธิ์มีความสุขนะคะ ต่อมาค่ะนิตยานันดานะคะ ปราบู พระองค์มาบอกอะไร พระองค์มาบอกว่า ยิ่งชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขมากๆเนี่ย ยิ่งเป็นการดีสำหรับคุณ เวลาตัวคุณมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ ตัวคุณเองสามารถหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ ได้ด้วยความเพลิดเพลิน ได้ด้วยความสุขนะ มีความอิ่มเอิบอิ่มเอมใจแบบนี้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม เพราะเงินเขาชอบเงินเขารัก คนที่มีอารมณ์เบิกบานใจมีความสุข มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้เนี่ยนะคะ จิตใจของคุณจะมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ ความมั่งคั่งความร่ำรวยเขาก็มักวิ่งเข้ามาสู่ตัวคุณนะไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะ นิตยานันดาปราบูก็บอกเลยว่า ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนี่นะคะทำจิตใจให้มีความสงบจิตสงบใจอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิ มีโอกาสนะคะ ฝึกสมาธิค่ะ หามุมสวยๆที่บ้านของคุณนะคะ ถ้าบ้านท่านใดเนี่ยไม่มีห้องพระจัดเลยค่ะ หาฉากหาชั้นหนังสือนะคะ มากั้นเป็นห้องพระเล็กๆสำหรับตัวคุณสำหรับบุคคลที่สามารถเข้าไปนั่งสมาธิได้สัก 2-3 ท่านนะคะนะจัดเลยเป็น private ดีมากเลยนะคะ ถ้าจัดได้อย่างนั้น ถ้ามีห้องพระหิ้งพระอยู่แล้วยิ่งดีเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ การเงินการทองไม่ขาดมือค่ะ การเงินการทองหลั่งไหลมาเทมาทุกช่องทางนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตัวคุณท่านใดเนี่ยที่ยังมีธุรกิจด้านเดียวอยู่ ให้รีบศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้หลายๆช่องทางนะคะ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเปิดแล้วนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังหลั่งไหลมาเทมาสู่ตัวคุณ อย่าลืมนะ คุณเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขนะคะ ท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ โอ้โห องค์เทพพระแม่ มูรตินะคะ องค์พระแม่มูรติเนี่ยบอกเลยนะคะนะองค์เทพมูรตินะโมหินีมูรติเนี่ยมาบอกว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ตัวคุณเอง จะหยิบจะจับทำสิ่งใดก็ตามมีโอกาส ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะ จากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ปลอดภัย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณ ตลอดทั้งการเดินทางไปและกลับ โอ้โห ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ นะทำสิ่งใดก็มีโอกาสได้รับการต้อนรับผลักดันสนับสนุนจากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะนะและเมื่อประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าลืมนะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติ และทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะคะ ท่านผู้ชมแหมไพ่สามใบมานี่ก็ดีเลิศมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะ การชิ กามอชินะคะ การชิ กามอชินะพระองค์มาบอกว่า ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย บ้านช่องห้องหอของคุณดีมากนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่แล้วปลอดภัยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณและทุกๆคนที่อยู่ในเคหสถานแห่งนี้นะคะ สุขภาพพรรณนามัยของคุณพ่อแข็งแรงนะจ๊ะนะการติดต่อเจรจาการปฏิสัมพันธ์นะคะ กับบุคคลต่างๆในครอบครัว มีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมนะในไพ่บอกเลยว่าในช่วงวันพระนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นวันนี้คืนนี้หลังจากที่ตัวท่านเนี่ยได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ให้ไปทำความสะอาดหิ้งพระค่ะ เปลี่ยนดอกไม้ใหม่นะ ขึ้นบูชาเลยนะคะแล้วตั้งไว้3วันพอนะคะท่านผู้ชมอย่าตั้งไว้นานพอเวลาที่เรานำดอกไม้สดเนี่ยขึ้นไปไว้ในแจกันเนี่ย3วันหรือสัปดาห์หนึ่งนี้นะคะเขาเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราบูชาเพียง3วันพอท่านผู้ชมนำแจกันเนี่ยไปล้างให้สะอาดคว่ำไว้แล้วรอวันพระหน้ารอโอกาสหน้ารอบหน้าค่อยขึ้นดอกไม้สดบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของตัวคุณอีกครั้งนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแผ่บารมีเนี่ยไปทั่วบ้านเลยทีเดียวนะถึงบอกไงว่าให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยกั้นห้องพระสำหรับท่านที่ยังไม่มีห้องพระนะคะให้กั้นเลยนะถ้าเป็นห้องชุดเป็นคอนโดก็หาชั้นหนังสือหาฉากหา ที่สามารถกั้นเป็นห้องเป็นหับได้นะคะท่านผู้ชมนะเป็น private ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมในไพ่ยังบ่งบอกด้วยนะคะว่าหากมีข้าวของใดก็ตามที่ไม่ใช่ของที่ มีคุณค่าทางจิตใจที่ไม่ใช่สิ่งของที่เป็นคุณค่าทางจิตใจ ที่ไม่ใช่สิ่งของที่เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจจำหน่ายใจแจกไปเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมอย่าไปเก็บเอาไว้นะคะเก็บไว้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นสกปรกสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะเป็นปฏิกูลสิ่งต่างๆเหล่านั้นนำสัตว์เลื้อยคลานนำเชื้อโรคนำมลพิษนำสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามายังชีวิตของคุณนะการที่คุณเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องรีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วสิ่งของพวกนั้นนะคะเขาก็จะไม่สามารถมากีดขวางการเดินทางของการเงินในชีวิตของคุณได้นะคะให้รีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วค่ะนะคะท่านผู้ชมนะหรือมิเช่นนั้นคุณก็ควรจะหาห้องหาสถานที่เก็บเข้าของเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราวไปนะคะนะอย่ามาวางกีดขวางการเดินทางการเงินแบบนี้ไม่เลิศค่ะท่านผู้ชมใครเก็บไว้ก็ ผู้นั้นรับผิดชอบไปนะคะนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะองค์พระแม่ทุรคาโอ้โห ท่านผู้ชมคะ องค์พระแม่ทุรคาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความสามารถมากด้านหลายด้านเลยทีเดียวหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จมีความเข้าจิตเข้าใจในทุกๆเรื่องสามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เรื่องราวใหม่ๆได้อยู่อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียวมีการพัฒนาความรู้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะและสามารถนำความรู้ต่างๆที่ตัวคุณเองได้มานั้นมาพัฒนา ความรู้ทักษะกิมมิคความสามารถต่างๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีและสร้างสรรค์สิ่งดีๆงามเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะและมีการทดสอบมีการทดลองใช้นะคะเมื่อทดสอบแล้วทดลองใช้แล้วเป็นประโยชน์ใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงอย่าลืมนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กรทุกสังคมนะคะทุกๆคนในประเทศชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะไพ่สวยงามมากๆนะคะและสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวารมีบุตรหลานบริวารนะคะช่วงนี้เนี่ยเขาเหล่านั้นไม่ดื้อนะคะสามารถที่จะเข้ามาให้การผลักดันสนับสนุนในด้านธุรกิจการงานหรือสิ่งใดๆก็ตามในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะนะ ก่อนที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะอ่านไพ่เพิ่มอีก5ใบนะคะเดี๋ยวเรามา รับชมซิว่า หินสีมงคลเนี่ยของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา เขาจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เวลาเราจะไม่มองลงไปในตะกร้าหินนะคะหยิบได้ก้อนไหนก้อนนั้นเลยนะ โอ้โหนี่สวยจังเลยอะนะสวยมากเลยอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็น carnelian นะคะสวยงามมากเลยค่ะนะโอ้โหนี่ดูซิ ได้อะไรอีก โอ้ Tiger Eyes ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ธรรมดาและยังได้ Red Jasper ด้วยนะคะ ก้อนแรกนะคะ sodalite ค่ะท่านผู้ชมสวยนะ sodalite นี่นะคะเขาบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรและเป็นผู้ที่สามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถมาใช้ในชีวิตของตัวคุณเนี่ยได้อย่างดีนะได้อย่างมีคุณภาพเลยทีเดียวอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วน carnelian นะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะ carnelian บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความล่าเริงแจ่มใสนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเยี่ยมมากเลยค่ะยิ่งตัวคุณเองมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและมีความสุขมีความล่าเริงแจ่มใสแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีสามารถทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดึงความมั่งคั่งดึงความร่ำรวยมาสู่ตัวคุณได้โดยง่ายเลยนะคะโอ้โหหินสวยมากอันนี้ carnelian นะคะต่อมาค่ะ Tiger's Eyes นะคะ Tiger's Eye นี่นะคะ หินเนี่ยมาบอกเลยนะว่าในช่วงเดือน กันยายนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยควรจะไป นมัสการองค์ ปู่ฤาษีไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีหน้าวัวปู่ฤาษีนารอดนะคะ108ปู่ฤาษีเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสนะไป สักการะไปบูชาไปบวงสรวงนะคะองค์เทพปู่ฤาษีต่างๆนะคะดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ตามวัดต่างๆมีนะคะท่านผู้ชมตัวท่านผู้ชมอาจจะเข้าไปในโบสถ์ไปไหว้พระประธานก่อนไปปิดทองพระประธานให้เรียบร้อยนะแล้วแวะไปปิดทององค์ปู่ฤาษีทั้ง108ปู่ฤาษีเลยนะคะท่านผู้ชมทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความเป็นสิริมงคลชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะนะต่อมาค่ะโอ้โหได้ Red Jasper หินสวยมากนะ Red Jasper นี่นะคะท่านผู้ชมนะ Red Jasper มาบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย หน้าที่การงานมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมค่ะนะโอ้โห โอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนสูงเลยทีเดียวนะคะ มารับชมไพ่กันต่อนะคะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะมาบอกอะไรนะคะ สมยาปูรามาเรียมมานนะคะโอ้โหพระองค์บอกว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภเมื่อคุณมีจิตใจที่สงบนิ่ง ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะ เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวคุณได้ดี มีโอกาสนำตัวเองไปอยู่ในห้องพระนะคะนั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีนะปิดมือถือซะเลยสักครึ่งชั่วโมงหรือ45นาที ยิ่งเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยก่อนคุณเข้านอนปิดมือถือไปเลยก็ดีนะคะหรือนำมือถือไปไว้อีกห้องหนึ่งเลยยิ่งดีนะแล้ว นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำจิตใจให้เบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจไว้นับ1ถึง8แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกโดยนับ1ถึง8อีกครั้งนะทำสัก5นาทีท่านผู้ชมจะทำให้สมองของคุณเนี่ยมีความสดชื่นสดใสเบิกบานใจนะคะพอตื่นนอนมานะ ทำแบบนี้เช่นกันนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงสักครู่อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นมานะนอนนิ่งๆก่อนสูดลมหายใจลึกๆนะคะกั้นหายใจไว้นับ1ถึง8แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนับ1ถึง8เช่นกันค่ะนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยกล่าวคำขอบคุณนะคะให้กล่าวคำขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณครูบาอาจารย์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ทำให้ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นบุคคลที่ดีเป็นบุคคลที่สามารถมาพัฒนาสังคมประเทศชาติและโลกมนุษย์ของเราได้ดีนะคะ กล่าวคำขอบคุณพัดลม air condition กล่าวคำขอบคุณเรื่องราวดีๆความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จกล่าวคำขอบคุณสุขภาพอันดีและอื่นๆอีกมากมายที่ ชาวลัคนาราศีพฤษภคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีสำหรับชีวิตของคุณนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปทำกิจวัตรประจำวันต่อไปนะสิ่งนี้จะทำให้ตัวคุณเองสามารถควบคุมอารมณ์และจิตใจได้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ เวลาที่เรา อารมณ์เสียเราก็สามารถปรับจูนปรับเปลี่ยน ได้ไวนะปรับเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยได้เร็วได้ไวนะคะท่านผู้ชมนะและทำให้ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะควบคุมอารมณ์และจิตใจเวลาสรรสร้างสิ่งใดๆก็ตามสามารถบริหารจัดการได้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภแม่ไพ่สวยมากต่อมานะคะสิตาเดวีโอโหขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยไพ่ใบนี้บอกว่าความรักของคุณดีมากยิ่งท่านใดแต่งงานแล้วมีสามีแล้วภรรยาแล้วคนพิเศษแล้วการดูแลเอาอกเอาใจใส่ดีมากเป็นพิเศษท่านใดยังไม่มีบุตรเตรียมมีบุตรนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานกับอยู่กันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน นะความรักค่อนข้างมีความชัดเจนมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะและท่านใดยังไม่มีบุตรเกณฑ์กันได้มีบุตรมีละเกณฑ์กันที่จะมีลูกอ่ะมาแล้วและสำหรับท่านใดมีลูกไปแล้วคนที่หนึ่งเตรียมนะคะมีลูกคนที่สองอีก <laughs> นะความรักดีความรักเลิศมากและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองนะคะลูกน้องบริวารเป็นไงคะ ให้การผลักดันสนับสนุนดีนะแล้วหรือมีหุ้นส่วนทางธุรกิจหุ้นส่วนทางธุรกิจเขาก็สามารถให้การผลักดันสนับสนุนตัวชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีนะคะดังนั้นมีโอกาสพา หุ้นส่วนเนี่ยไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ดีมากอ่ะนะเป็นการสานความสัมพันธ์ที่ กระชับมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหบรัชมา องค์เทพบรัชมามาบอกว่า สุขภาพพรรณนามัยของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยแข็งแรง โดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ค่อยเจ็บป่วยใดๆกับใครเขานะคะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากนะชาวลัคนาราศีพฤษภ เกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศปลอดภัยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะแล้วยิ่งในเดือนกันยายนนี้นะชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยตัวคุณมีโครงการใดๆก็ตามมีเรื่องราวใดๆก็ตามให้รีบสรรสร้างลงมือทำในทันทีมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กรแหมไพ่สวยงามมาก ต่อมาค่ะ กายาตรีเดวีนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห องค์เทพกายตรีเดวีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะไม่ว่าจะทำธุรกิจใดค้าขายเรื่องใดๆก็ตามนะคะ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลหยิบจับสิ่งใดประสบความสำเร็จได้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะอยู่ในหน่วยงานก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากทุก section ของหน่วยงานเลยนะจากทุกๆหน่วยงานเลยนะคะเรียกว่าดีมากเลยอะการปฏิสัมพันธ์ต่างๆมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะสำหรับท่านใดนะคะไปสอบไป test นะไป admission นะคะไปสอบนะอาจารย์ก็เรียกไม่ค่อยถูกสมัยก่อนเรียก entrance นะสมัยนี้ก็น่าจะเรียกว่า admission นะคะไป mission นะคะจะเรียกอาจารย์ต้องขออภัยนะคะ เรียกไม่ถูกจริงๆนะการสอบเนี่ยของนักศึกษานะเกณฑ์การสอบผ่านเกณฑ์การสอบได้สูงท่านใดตกงานอยู่เกณฑ์การได้งานก็สูงด้วยเช่นกันค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆต่อมานะคะโอ้โห องค์พระพิฆเนศค่ะท่านผู้ชมพระองค์มาบอกว่า หน้าที่การงานธุรกิจการงานเนี่ยนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอย่างดีเยี่ยมมากๆค่ะ หยิบจับเงินล้านได้เงินล้านหยิบจับเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะหยิบจับเงิน10ล้านได้10ล้านหยิบจับเงิน100ล้านได้100ล้านหยิบจับพันล้านได้พันล้านหยิบจับหมื่นล้านได้หมื่นล้านหยิบจับแสนล้านได้แสนล้านหยิบจับล้านล้านได้ล้านล้านนะคะตามเลเวลเลยท่านผู้ชมนะหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะ แบบ 360 องศาเลยทีเดียว ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ประตูแห่งจักรวาลเขาเปิดต้อนรับคุณแล้ว อย่าชักช้านะคะ รีบเข้าก้าวเข้ามาเลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห ไพ่สวยงามมาก ดวงดีนะเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภต่อมานะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจจะอ่านไพ่ท้ายกองนะคะ1ใบนะคะ โอ้โห มีนักชี่นะคะ องค์เทพมีนักชี่ พระองค์บอกว่าการติดต่อเจรจาการพูดคุยนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จในอย่างดีเยี่ยม และชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสได้รับ โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ตลอดเวลาเลยนะคะ ตลอดเดือนกันยา 2567 นี้เลยนะคะ เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีของคุณและนะ อย่ามัวแต่นอนหลับทับสิทธิ์อยู่ อย่ามัวแต่นอนนิ่งๆอยู่บนที่นอนนะคะ รีบลุกขึ้นมานะคะ จับสิ่งใดก็ได้ที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความรัก มีความเข้าจิตเข้าใจในสิ่งนั้น ลงมือทำในสิ่งนั้นตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z มีการนำความรู้ หรือตัวคุณเองอาจจะไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ไปเพิ่มเติม ทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถนะคะ จากโค้ชครูบาอาจารย์ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางโซเชียลมีเดียอย่างเช่น YouTube มีครูมีโค้ชครูบาอาจารย์มากมายที่มาแบ่งปันความรู้แบบฟรีๆ คุณรีบหยิบจับความรู้เหล่านั้นนะคะ แล้วมาพัฒนา ในตัวคุณพัฒนาตัวคุณให้เกิดความแข็งแกร่งแข็งแรง และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะ หลังจากนั้นแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะซึ่งในเดือนกันยายนนี้เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะโอ้โหไพ่สวยมาก และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกัน อาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ